สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊กพามาไหว้กราบไหว้พระศิวลีนะคะ ที่สวนสาธารณวัดแครายนะคะ พาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ร่มรื่นค่ะ มีผู้คนมาพักผ่อน มานั่งทานอาหารกันนะคะที่นี่นะคะ รอบสระน้ำนะคะ ร่มรื่นลมเย็น บรรยากาศดี ขอเชิญทุกท่านนะคะ ถ้าแวะมาแถวนี้ผ่านวัดแครายก็มานั่งชมวิว นั่งดูนก นั่งดูห่านดูเป็ดดูสัตว์หลายๆชนิดนะคะ ในสระน้ำนะคะ มีทั้งเต่า มีทั้งปลา บรรยากาศดีๆค่ะ ขอแนะนำนะคะ บริเวณรอบๆค่ะ ร่มรื่นนะคะ มองไม่เห็นหน่อยหนึ่ง แสงมันมืดค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สาธุ สาธุ สาธุจ้า